สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ไปเริ่มกันเลย ไผ่เขียวปกคลุมทั่วบริเวณ เขียวขจีรกครึ้ม ป่าไม้ไผ่วิจิตรงดงาม กระจายกลิ่นหอมของต้นหญ้า ซื่อหาวกำลังหลับตาเอนกายบนเก้าอี้ที่สานจากไม้ไผ่บนโต๊ะหินข้างกาย ชาส่งกลิ่นหอมหวนแผ่ซ่านไปถึงภายใน ด้านหลังเขามีหญิงสาวสวมชุดขาว เส้นผมดำขมับ มันวาวดุจแพรไหม ร่างกายขาวสะอาดเกรียงเก่า คิ้วโก่งดังคันศร ดวงตาดำสนิทเป็นประกาย แขนคู่นั้นแวววับกำลังบีบไหล่ให้เขา นางฟ้าเย่ฉานนั่นเอง มืองดงามกดลงไปอย่างเข่งแคล่วอย่างคล่องแคล่ว มีจังหวะพิเศษอย่างหนึ่ง เปี่ยมด้วยความงามท่าทางงดงามประหนึ่งแฝงกลิ่นอายบางอย่าง ซือหาวผ่อนคลายมาก เมื่อกลิ่นชาหอมในขจรกระจาย เขาด้วยกลิ่นกายของหญิงสาวหอมดังกล้วยไม้โชยเตะจมูกทำให้เขาสงบและจิตใจว่างเปล่ายิ่งขึ้น ปีศาจสาวเข้าวังเนี่ยหลายวัน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งข่มขวัญนางฟ้าสำนักปิดฟ้าได้อย่างดี ทำให้นางหวาดกลัวหาที่เปรียบไม่ได้ ด้วยเกรงว่าจะทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ายินยอมรับใช้สื่อหาวดีกว่าเข้าใกล้สิ่งมีชีวิตอันตรายคนนั้น นี่เป็นสวนไผ่ในราชวัง สงบเงียบไร้เรียบง่าย มีบ้านไม้ไผ่ไม่กี่หลัง โต๊ะหินเนี่ย2 ใบ มานั่ง 5-6 ตัว เหมาะแก่การพักผ่อนบ่มเพาะจิตใจชั่วคราวกินหายเนี่ยกินชาหอมอ่อน ซื้อหาวรีตา เขาคุ้นคิดคำพูดของปีศาจสาวตลอดเวลา มันถือนะมันเชื่อถือได้เท่าไหร่กันแน่ ก่อนหายนะเจ้าเยือน นางเนี่ย ฟ้าดินจะเปลี่ยนแปลงจะเชื่อวาจาของนางทั้งหมดไม่ได้ ปีศาจสาวอันตรายอย่างยิ่งคำพูดของนางเชื่อถือไม่ได้แม้แต่นิด เป็นสำนักอมตะเกี่ยวข้องกับเบื้องบนเช่นเดียวกันสำนักตัดฟ้าจะทำเพื่อความต้องการของตนเพียงอย่างเดียวได้อย่างไร เสียงของเย่ฉาเนี่ยนุ่มนวลและเบามาก ข่าวเนี่ยกลัวว่าจะทำให้คู่ต่อสู้ในตำหนักไกลออกไปเนี่ยผู้นั้นล่วงรู้ นางระแวดระวังกระซิบกระซาบบอกซือหาวแล้วข้าเชื่อเจ้าได้หรือซือหาวลืมตาใบหน้ารอเรายักยิ้ม แรดูสดใสมากมีความมั่นใจท่ามกลางความสบายสบายหากร่วมมือกับนางสู้เชื่อข้าดีกว่า นางฟ้าเย่ฉานสวมชุดขาวร่างละหงมีส่วนตรงองค์เอวทั้งยังมีชีวิตชีวาดวงตาบนใบหน้างดงามกับคลิปเนี่ยแสงประหลาด นางกำมือแน่นทุบไหล่ซือหาวอย่างไม่แรงและไม่เบาเส้นผมดำขมับส่องแสงระยิบระยับกลิ่นหอมหายใจ กลิ่นนะลมเขาเรียกว่ากลิ่นลมหายใจเนี่ยหอมหวนนางกระซิบว่านางมาจากเบื้องบน สักเนี่ยสักสูงจนน่าตกใจคำพูดที่บอกเจ้ามีความจริงเพียงครึ่งเดียวแม้เจ้ากับข้าเคยเป็นศัตรูแต่ความจริงก็คือความจริงเท็จก็คือเท็จอย่างน้อยนางเคยช่วยข้าข้าจดจำบุญคุณมาโดยตลอดแต่เจ้าล่ะเป็นปฏิปักษ์กับข้าตลอดมานำทัพปิดล้อมข้าต้องตัดสินใจอย่างไรข้าเนี่ยยังต้องพิจารณาหรือซือหาวยิ้ม นี่บ่งบอกถึงความน่ากลัวของปีศาจสาวเจ้าเร่ห์เดายาก วางแผนไว้นานแล้วใช้ความรู้สึกดีแรกมาเนี่ยซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายเพียงเพื่ออยากหลอกใช้เจ้าเท่านั้น นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยโน้มตัวลงมาเล็กน้อยบอกเขาได้เสียงเบาเส้นผมเนี่ยแวววับผิวไหวตกลงบนใบหน้าซือหาวมันมีความเนี่ย หอมนะพิเศษบางอย่าง ซือหาวเอนกายบนเก้าอี้ไม้ไผ่อย่างผ่อนคลายใช้นิ้วเนี่ยพันเส้นผมมันวาวและอ่อนนุ่มที่หล่นลงมาเนี่ย แล้วขยับไปมานำเนี่ยขึ้นมานับตรงปลายจมูกและสูดดมพูดอะไรก็เปล่าประโยชน์อย่างน้อยเราก็เป็นศัตรูกันมาตลอดให้ข้าเปลี่ยนแปลงต่อกรกับพันธมิตรไม่มีทางซือหาวส่ายหัวมองดูใบหน้างดงามและขาวหยกเนี่ยของนางยิ้มแล้วพูดว่านอกเสียจากทำให้ข้าเชื่อเจ้าถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันก็ทำได้ นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยถูกเขาพันผมเช่นนี้ก็อึดอัดเนี่ยเป็นทุนเดิมแล้วปกตินางบริสุทธิ์ผุดพองหากเคยเนี่ยแต่เนื้อต้องตัวชายคนอื่นไม่ ตอนนี้เนี่ยพูดจาโจ่งแจ้งเช่นนี้ทำให้ใบหน้านางเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นสียื่นมือออกมาเนี่ยชักเส้นผมนะกลับไปหมายอยากจะถอยหลังกลับไปมองดูเนี่ยนิ้วมือเรียวยาวนะแกะเนี่ย ฝ่ามือเขาออกอย่างแผ่วเบาซือหาวเนี่ยรู้สึกประหลาดออกแรงเนี่ยดึงเบาๆ จับมือเนี่ย ดังหยกอุ่นนะของนางรากนางฟ้าเย่ฉาเนี่ยจากหลังเก้าอี้เนี่ยไม้ไผ่มาข้างหน้าสิ่งที่ข้าพูดล้วนเป็นความจริง หากใกล้ชิดปีศาจสาวมากไปสุดท้ายจะอันตรายถึงชีวิตนางเหมือนดอกเนี่ย นะครับเปาะเปียะ เปาะเขาเรียกว่าป๊อปปี้ สวยงดงามและเป็นดังภาพลวงตาสุดท้ายจะนำเจ้าไปสู่หายนะเย่ฉานกล่าว แม้จะถูกจับเนี่ยมือไม่คุ้นชินอย่างยิ่งแต่นางเนี่ยก็กระซิบกระซาบไม่ว่าเส้นผมหรือเรือนร่างล้วนมีกลิ่นหอมหวนชวนเตะจมูก ซือหาวส่ายหน้าไม่พูดไม่จาใบหน้าเนี่ยฉาบรอยยิ้มพูดว่าทำไมล่ะที่จริงเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันได้ท่านผู้เฒ่าพำบอกให้ข้าเนี่ยแบกแม่ของลูกเนี่ยกลับไปข้าคิดเจ้าเนี่ยพอใช้ได้อย่างน้อยก็เป็นท่านหญิงบนสวรรค์ นางฟ้าเย่ฉานหน้าแดงฟังถ้อยคำเหล่านี้นางหมดคำพูดขึ้นมาเล็กน้อยปกติผู้ใดจะกล้าพูดกับนางเช่นนี้ไม่เคยเนี่ยประสบพบเจอมาก่อน แต่ที่สุดแล้วนางก็ไม่ใช่สามัญชน จึงเนี่ยสามารถสงบสติอารมณ์ลงได้พูดเสียงแผ่วเบาว่าเรื่องคอขาดบาดตายเจ้าต้องระวังไว้บ้างปีศาจสาวน่ากลัวจริงๆนางอยู่เนี่ยไกลแค่เอื้อมผิวขาวหยกและนุ่มเขาเรียกว่าเนียนนุ่มงดงามไม่มีสิ่งใดเปรียบเป็นหญิงงามแห่งยุคอย่างแท้จริงซือหาวเนี่ยลุกขึ้นนั่งรีตามองนางแล้วพูดว่า เจ้าไม่ต้องยุยงพูดเรื่องพวกนี้ไม่มีประโยชน์เขาเนี่ยยื่นมือซ้ายแล้วออกแรงดึงโอบเอวนางฟ้าเย่ฉานที่ยืนเนี่ยข้างเก้าอี้ไม้ไผ่พันเนี่ยก็ยกตัวนางขึ้นมานั่งเนี่ยบนร่างกายเขาทำให้นางเนี่ยอุทานอย่างตกใจ นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยมีวิชารับบริสุทธิ์ไร้มลทินทำให้คนหยุดก้าวไม่กล้าเนี่ยสบประมาทแม้ขั้นบำเพ็ญถูกผนึกแต่กลิ่นอายแบบนั้นยังอยู่สำหรับคนทั่วไปแล้วนางยังคงเนี่ยโดดเด่นมากเหนือธรรมดาสามัญไม่กล้าร่วงละเมิดทำได้เพียงเคารพแต่ทว่าซื้อหาวกลับไม่ได้รับผลกระทบมองนางเป็นเพียงหญิงคนหนึ่งไม่เคยมีความเคารพใดข้าคิดว่าเราค่อยๆคุยกันได้หากสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริงเราสามารถร่วมมือโดยการเป็นครอบครัวเดียวกันซื้อหาวพูดเย้าเขาทำแบบนี้เพียงเพื่อต้องการให้นางฟ้าจากสำนักปิดฟ้า ที่ปกติสูงส่งเปื้อนมลทินให้นางเกิดความรู้สึกพิเศษไม่สูงเกินอาจเอื้อมปานนั้นอีกต่อไปรบกวนจิตใจของนาง นางฟ้าเย่ฉารบรีกทว่าแขนบนเอวอ่อนเนี่ยนุ่มกับมีกำลังและร้อนรุ่มรัดนางไว้เนี่ยแนบแน่นและรั้งรากเนี่ยเข้ากอดอกเข้ามากลางอกบั้นท้ายเนี่ยอวบอิ่มของนางวางอยู่บนกายซือหาวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่ไม่อาจดิ้นให้หลุดได้พันเนี่ยก็รู้สึกเขินอายขึ้นมาสองมือเนี่ยปัดน้ำนะเขาเรียกปัดตาเนี่ยสองข้างซือหาวน่าเสียดายการบำเพ็ญของนางถูกผนึกแม้ยามลงมือจะแผ่วเบาแรดูเหมือนมนุษย์มันนาเนี่ยแต่กลับไม่มีพานุภาพใดซือหาวยิ้มสบายอ้าปากและ กัดนิ้วเนี่ยของนางเจ้า นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยกากระอ่วมออกแรงกระชากออกมาปรากฏว่าไม่เป็นดังใจการสัมผัสในระยะประชิดเช่นนี้กลิ่นหอมเนี่ยดุจกล้วยไม้ไหลเข้าสู่จมูกซือหาวมองร่างกายส่องแสงแวววับดุจหยกไขมันแพะใบหน้าวิจิตรงดงามเนี่ยไร้มลทินอยู่ตรงหน้าซือหาวใจเต้นระสับกระชับแขนของตนเองอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้นางฟ้าเย่ฉานอุทานเบาๆเอวคอเนี่ยถูกสองแขนโอบไว้ถูกกระชากจนโถมเนี่ยลงบนอกของซือหาวซือหาวเอนกายเนี่ยบนเก้าอี้ไม้ไผ่ร่างกายอ่อนนุ่มและกระจาย ใส่เนี่ยนะมากระจายแบบกระจ่างเนี่ยใส มอบบนร่างกายของเขาผมดำหล่นลงมาเมื่อแตะกับผิวหนังของเขานางก็รู้สึกคันมาก เผยเห็นใบหน้าเนี่ยงามพิงเผาระหว่างเส้นผมมีความโมโหจนขึ้นสีแรดูมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ดวงตาเนี่ยเป็นประกายริมฝีปากเนี่ย แดงสดฟันขาวดังหยก ซือหาวเนี่ยสติขาดพึ่งยื่นปากเนี่ยเข้าไปอย่างไม่รู้ตัวปิดบรงเนี่ยกีบปากสีสดและงดงามประกบรงอย่างแนบแน่นในหัวนางฟ้าเย่ฉานมีเสียงดังตุ้มมันกระทันหันเหลือเกิน อย่าว่าแต่การกระทำแนบชิดชนี้แม้แต่ยามเจอหน้าผู้คนเนี่ยจะยืนห่างระยะหนึ่งวันนี้กลับเปลี่ยนทุกสิ่งของนางไปจนสิ้น ยามนางดิ้นรนกลับมีความรู้สึกมึนงงความรู้สึกที่น่าชังนี้ทำให้นางทั้งโกรธและอับอายยกสองมือขึ้นผลักแต่เอวเนี่ยดุดน้ำนะเขาเรียกแต่เอวเนี่ยดุดงูน้ำถูกรัดแน่นไม่อาลุกขึ้นได้ ซื่อหาวเนี่ยงงงวยและรุ่มหลงนี่เป็นประสบการณ์แรกใหม่แปลกใหม่เนี่ย ริมฝีปากฟันและลิ้นเนี่ยสัมผัสกันกลิ่นหอมเย้ายวนใจโอ้โหพวกเจ้าเนี่ยช่างกำเริบเสบสาร ตะวันสาดส่องทั่วรากกลางวันแสกๆยังโรมรันยังไม่เกรงกลัวประสานกายเป็นหนึ่งชนิดปีศาจสาวยิ้มชั่วร้ายอยู่ไกลๆเยืองย่างอย่างงดงาม นางนั่งลงบนเก้าอี้เนี่ย หวายนะที่อยู่ไกลออกไปท่าทางสบายอกสบายใจอย่างยิ่งเย่ฉานดิ้นสุดกำลังสุดท้ายก็ลุกยืนขึ้นเสื้อผ้าเนี่ยยับยุยี่ จากนางฟ้าสูงส่งกลายเป็นแปดเปื้อโรกีโดยสิ้นเชิงหน้าอกกระเพื่อมรุนแรงหายใจถี่กระชั้น ยังใช่เนี่ยเย่ฉานที่ข้ารู้จักอยู่ไหมปีศาจสาวเนี่ยยิ้มเย้ยนางชอบเห็นศัตรูพ่ายแพ้ที่สุดภาพแบบนี้ทำให้นางสำราญใจสมดังปรารถนายิ่งนัก ซือหาวเนี่ยลุกยืนขึ้นนั่งแล้วพูดว่านี่เจ้าริษยาใช่ไหมเป็นไปได้หรือ รู้จักแรเนี่ยรู้จักดูแลใส่ใจภรรยาไว้ป่านนี้เชียวหรือปีศาจสาวเนี่ยยิ้มสดใสเรากำลังสนทนาเรื่องชีวิตและบรรลุพร้อมกันเจ้าเนี่ยรบกวนเช่นนี้ช่างชั่วช้าเนี่ยนักซือหาวพูดอย่างไม่มีเหตุผลแย่ฉาเนี่ยขบกามยืนอยู่หลังเก้าอี้ไม้ไผ่ทุบซือหาวเนี่ยไปหลายทีเสียดายที่มาไร้ผลเมื่อไม่มีวิธีเมื่อไม่มีวิชาเนี่ย จะทำอันตรายซือหาวได้อย่างไร ไม่รู้เพราะเหตุใดนางเนี่ยอยากจัดการปีศาจสาวมากกว่าไม่อยากให้นางปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าไม่อยากเจอหน้าเนี่ยกันในสถานการณ์เช่นนี้ที่สุดมันน่าอายและอึดอัดใจเหลือเกินเฮ้อเฮ้อศึกษาชีวิตของนางฟ้าสำนักปิดฟ้าช่างดีเหลือเกินปีศาจสาวเนี่ยพูดพลางยิ้มกิ่มแน่นอนแต่ว่านี่เป็นเรื่องในครอบครัวเจ้าอย่าทำร้าย ซือหาวเนี่ยปาตามองนางจากนั้นเนี่ยก็หันไปพูดกับนางฟ้าเย่ฉานว่าอย่าไปสนใจนางนางพูดแบบนี้เจ้ากับข้าจะไม่ทำเนี่ยหรือ เย่ฉาเนี่ยอยากทุบเขาให้ฟกช้ำดำเขียวพยายามสงบสติใบหน้าขาวสะอาดและงดงามค่อยๆนิ่งเฉยรูปผมและยิ้มเย็นจากนั้นพูดว่าปีศาจสาวอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าได้คิดชั่วเจ้ากำลังหลอกใช้เสี่ยวซื่อ ครึ่งเนี่ยนับครึ่งไม่เท่าใดแต่กลับเรียกเสี่ยวซื่ออย่างสนิทสนมเรานางฟ้าบริสุทธิ์เนี่ย เหนือมนุษย์เริ่มรู้จักปกป้องคนรักแล้วหรือแต่ว่าชัดเจนเหลือเกินไม่จริงใจแน่นอน ปีศาจสาวส่ายหน้าแซงทำเป็นสงบนิ่งนางเนี่ยพูดต่อว่าข้ากับเจ้าเป็นพันธมิตรหากกล่าวตามจริงบางทีอาจใกล้ชิดกว่าจากนั้นนางก็พูดอย่างน่าตะลึงว่าข้ากำลังวางแผนบ่มเพาะเด็กหนุ่มหุบน้ำชาที่ซือหาวเนี่ยดื่มข้นออกมาจนหมดปีศาจสาวเนี่ยไม่กลัวสิ่งใดกล้าพูดทุกอย่างโหดร้ายเนี่ยยิ่งกว่าเขา อย่างน้อยเขากับเย่ฉาเนี่ยข้างกายก็สร้างอิทธิพลก็แล้วค่อยเปลี่ยนแปลง อย่าเข้าใจผิดข้าเพียงคิดว่าเจ้ามีศักยภาพค่อยๆบ่มเพาะและพุ่งทะยานวันหน้าเมื่อหายนะสิ้นสุดลงคนเบื้องบนลงมาได้ยากให้เขาเนี่ยกำจัดสำนักปิดฟ้าสำนักตะวันตก ปีศาจสาวพูดอย่างไม่แยแส บอกกล่าวว่านี่เป็นแผนการเนี่ยการบ่มเพาะชายหนุ่มของนางนางฟ้าเย่ฉาเนี่ยส่ายหน้าไม่เชื่อแม้แต่นิดปีศาจสาวส่งกระแสจิตบอกสือหาว่าหญิงคนนี้ไม่ธรรมดากล่าวตามหลักแล้วนางไม่มีทางเนี่ยถูกจับได้พลังการต่อสู้ที่แท้จริงของนางน่ากลัวสุดแสนหากเข้าตาจนก็อาศัยอัคระทลายโรคหลบหนีได้ข้าสงสัยว่านางคิดไม่ซื่ออยากมาสืบเนี่ยวิชาขุนเฟิ่งของเจ้าอยากได้เคล็ดลับที่เจ้าก้าวหน้ารวดเร็วเช่นนี้อันตรายยิ่งนักเจ้าต้องระวัง ซื่อหาวเนี่ยตาเป็นประกายหลังผ่านการคบค้ามานานยิ่งรู้สึกว่า หญิงทั้งสองเนี่ยล้วนไม่ใช่ผู้มี นะครับไม่ใช่ผู้เนี่ยมีการจัดการได้ง่าย คำพูดของใครก็เชื่อถือไม่ได้เขายิ้มและส่งกระแสจิตว่าไม่เป็นไรมีคนปฏิบัติเจริญหูเจริญตาดีมากไม่ใช่หรือได้นางฟ้ามาเป็นภรรยาแล้วเนี่ยล้วนเป็นเรื่องน่ายินดี ไอ้ม่วงเนี่ยลอยมาสายฟ้าผนึกกำลังท่วมท้นตำหนักกลางเนี่ยทั้งหลังสายฟ้าดังคืมค้ำสะเทือนขวัญผู้คนหากไม่มีค่ายกลเทพเจ้าป้องกันต่อให้วังใหญ่โตเนี่ยมโหฬารปานใดก็ต้องกลายเป็นเถ้าถ่าน อัคระสีทองหลั่งไหลต้านทานสายฟ้าทลายมันในพริบตา กลางตำหนักใหญ่เนื้อตัวซือหาวดำเกียมราวกับถ่านไม้เขากำลังศึกษาเคล็ดวิชายวนหนีควบคุมสายฟ้าที่โจมตีจัดอยู่ในอันดับต้นๆทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเริงระบำ นี่เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าที่แข็งแกร่งยิ่งของอสูรบรรพกาลชั้นฟ้าและเป็นยานวิเศษประจำประเทศหินผา อานุภาพเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเหนือกว่าวิชาทายาทอสูรได้ครับนับเหนือเขาเรียกว่าเหนือกว่าวิชาทายาทอสูรได้เนี่ยเขาได้มาก่อนหน้านี้แล้ว หลายวันมานี้เขาศึกษาอยู่ตลอดมีความก้าวหน้าอันน่าตะลึงแต่หากอยากศึกษาให้ถ่องแท้อย่างสิ้นเชิง ฝึกฝนเนี่ยจนชำนาญ ยังต้องใช้เวลาไปสะสม ตำหนักกลางเนี่ยเป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรที่สุดไม่ได้เปี่ยมด้วยพลังชีวิตเพียงอย่างเดียวแต่เพราะมีค่ายกลเทพเจ้าป้องกันสามารถทดสอบเนี่ยทดลองวิชาได้ตามอำเภอใจไม่ต้องกังวลว่าจะทำลายที่นี่ ข้อต่อของกระดูกทั่วร่างสือหาวส่งเสียงดังกรอบแกบ หนังกำพร้าเนี่ยรุดลอกออกมาผิวไม่เกรียมหายไปและตอนนี้เขายิ่งใหญ่จนถึงขั้นนี้ยอมเนี่ยฟื้นฟูบาดแผลภายนอกได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งไปกว่านั้นในตำหนักกลางมีบ่อวิเศษภายในนั้นเนี่ยมีน้ำพุพังคูออกมามีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่งซื่อหาวใช้น้ำพุชำระกายจากนั้นก็เปลี่ยนอาภรณ์ชุดใหม่ นั่งสมาธิอยู่คู่หนึ่งตั้งใจศึกษาวิชาเนี่ยสายฟ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน สายฟ้าใบไม้ผลิดจวนมาเยือนข้าต้องเข้าสู่ชั้นเมฆไปสัมผัสสายฟ้าธรรมชาติเช่นนั้นจึงจะบรรลุเคล็ดวิชาหยวนหนีได้เร็วขึ้นซื่อหาวพึมพำขณะเดียวกันเขาก็อยากจะไปเก็บเกี่ยวโชคชั้นใหญ่สายฟ้าไม่ได้มีเพียงเนี่ยพลังทำลายล้างเท่านั้นแต่ยังแฝงด้วยพลังชีวิตอันเต็มเปี่ยมภายในมีของเหลวเนี่ยสายฟ้าประมาณค่าไม่ได้ ในสำนักปิดฟ้าเมื่อวันวาน ของเหลวเนี่ยสายฟ้าหนึ่งหยดได้ชื่อว่าเป็นวัตถุล้ำค่าและจะปรากฏในสายฟ้าเป็นทางหากได้มันมาสามารถชำระล้างอาบชำระกายเร่งการบำเพ็ญประโยชน์มากเหลือขนานับ แต่ว่าของแบบนั้นมีน้อยเหลือหลายจับตัวได้เนี่ยยากยิ่งผู้มีบำเพ็ญเนี่ยเพียงสูงก็ได้มายากเพราะยามนั้นพลังทำลายล้างจะเพิ่มทะยานขึ้น เมื่อเข้าบำเพ็ญตนเนี่ยสิ้นสุดลงเย่ฉานก้าวเข้ามาอาภรณ์สีขาวไร้มลทินมีชีวิตชีวาและเหนือมนุษย์นางงดงาม ดังเนี่ยเดินออกมาจากภาพวาด มือถือเนี่ยจานหยกด้านบนมีชาหอมถ้วยหนึ่ง หากคนนอกรู้ว่านางฟ้าสำนักปิดฟ้ารับใช้ชายหนุ่มคนหนึ่งต้องคิดว่าประสาทไปแล้วเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเกินจินตนาการ ปีศาจสาวจากไปหลายวันแล้วคิดว่าฟ้าดินจะเปลี่ยนแปลงจะมีเรื่องสถานฟ้าสะเทือนดินบังเกิดขึ้นนางจึงเนี่ยไปเต็มตัว นางฟ้าเย่ฉาน ยื่นผ้าขาวสะอาดมาให้ซื้อหาวเช็ดหน้า ยินยอมเนี่ยคอยตามยืนอยู่ข้างกายเหมือนกับสาวใช้ได้เนี่ยมาตรฐานคนหนึ่ง แน่นอนว่าภายในนางเนี่ยทนงตนไม่มีทางยอมจำนนตอนนี้เพียงเพราะสถานการณ์บีบบังคับเผชิญหน้ากับชายผู้แข็งแกร่งเช่นนี้นางต้านทานไม่ไหวไม่เคยมีใครกล้าไร้มารยาทกับนางเช่นนี้มาก่อน แต่บัดนี้อับจนหนทางในฐานะเฉลยหากนางต่อต้านรุนแรงอาจทำให้เสียเปรียบยิ่งกว่าเดิม เมื่อดื่มชาแล้วซือหาวก็วางแก้วเนี่ยแวววับลงหันหลังมองหญิงสาวงดงามที่ยืนอยู่ในข้างกายยิ้มบางๆแล้วพูดว่าเจ้าอยู่ข้างข้าเพราะอยากได้วิชาขุนเฟิงหรือ เย่ฉาเนี่ยสูงส่งดุจเซียนโดดเด่นเหนือธรรมดาได้ฟังก็กระพริบตาเผยเนี่ยนะครับอาริมเขาเรียกริมฝีปากสีแดงสด กำลังจะพูดอะไรบางอย่างทว่าจู่ๆก็กรีดร้องขึ้นมาเพี้ยเพราะมีฝ่ามือชั่วร้ายเนี่ยฟาดลงบนบั้นท้ายอวบอิ่มเนี่ยกลมดิกของนางทั้งยังวางเนี่ยอยู่อย่างนั้น การร่วงเกินเช่นนี้ทำให้นางโกรธแค้นจนหน้าแดงก่ำลักษณะท่าทางแบบนี้หากถูกคนด้านนอกเห็นเข้าจะต้องตะลึงงึงงง นะครับหรือตะลึงงันเนี่ยไม่เคยเห็นเป็นแน่มาก่อนนะครับ นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยตบฝ่ามือไปยังนะครับที่ว่างเนี่ยอยู่บนบันท้าย ด้วยมืองดงามของนางเกิดเสียงเนี่ยเหลือเชื่อขณะเดียวกันก็รู้สึกเนี่ยร้อนรุ่มทั่วร่างถูกฟาดจนเจ็บปวดและชาความรู้สึกอย่างนี้ย่ำแย่ยิ่งนักไม่ควรปรากฏเนี่ยบนเขาเรียกไม่ควรปรากฏบนกายของนางฟ้า ซือหาวไม่เก็บฝ่ามือกลับไป ยังเนี่ย นะครับวางไว้บนนั้นขณะเดียวกันแววตาเป็นประกายปล่อยลำแสงหน้าตะลึงออกมาสองเส้น หายรับเนี่ยไปในระหว่างคิ้วของเยชานเขาจงใจทำเช่นนี้รบกวนนางเนี่ยนับนางฟ้าสำนักปิดฟ้าทำให้นางวอกแวกชั่วพริบตาจากนั้นก็ใช้โอกาสนี้สอบเสาะความทรงจำนางสำรวจเจตนาของนางนางฟ้าเยชานนิ่งไม่ไหวติงถูกรอบโจมตีพลังจิตเนี่ยนะครับพลังจิตใจเขาเรียกพันจิตใจก็เคิบเคิมบรรลุเป้าหมายแล้วจิตของนางแข็งแกร่งไม่มีทางถูกจองจำทั้งหมดหากบุกรุกเข้าไปความทรงจำจริงเนี่ยต้องถูกนางโต้ตอบสุดความสามารถแต่ครั้งนี้ซือหาวบุกเข้าไปแล้วความทรงจำของนางฟ้าเนี่ยสำนักปิดฟ้าเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างไม่ต้องสงสัยมีความลับสถานฟ้านอกจากความเป็นมาของนางแล้วยังมีวิชาปิดฟ้าเคล็ดวิชามังกรเป็นต้น ความลับใดเนี่ยก็ตามรั่วไหลออกไปล้วนเป็นคลื่นลูกใหญ่ สำเร็จแล้วหรือซือหาวดีใจไม่คิดว่าจะราบรื่นป่านนี้ทันใดนั้นสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อเห็นประตูสีทองเบื้องหน้าความทรงจำปิดสนิทเปิดไม่ได้นี่จึงเนี่ยจะเป็นธาตุแท้พื้นที่ที่ฝ่าเข้ามาได้ก่อนหน้านี้ไม่มีค่าเนี่ยเท่าใดกัน นี่เนี่ยสี่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเป็นแขกต้องห้ามบริสุทธิ์ของนางฟ้าเยชานประตูสีทองใหญ่มันมีกลิ่นอายของเทพเจ้าซือหาวตกใจอย่างยิ่งนี่มันอะไรกันมันมีพลังมหาศาลปกป้องทำให้เขาระวังตัวเนี่ยขึ้นมาซือหาวก้าวเข้าไป นับก้าวเนี่ยเข้าไปออกแรงผลักประตูสีทองปรากฏว่าแน่นหนาสุดแสนแข็งแรงไม่อาจทลายได้ปกป้องคุ้มกันความลับทั้งหมดไว้เปิด ซื่อหาวสำแดงเดชมนุษย์จิ๋วที่เกิดจากดวงจิตปล่อยวิชาขุนเฟิงโจมตีเนี่ยประตูนั้นขึ้นในสุดประตูสีในห้องเนี่ยสั่นไหวถูกเขาผลักจนมีรอยแยกมีพลังสีทองเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ไหลทะลักออกมาโดยพันมหาศาลอย่างยิ่ง สัมผัสได้ถึงเนี่ยรางร้ายนี่เป็นความทรงจำของอีกฝ่ายเย่ฐานทำศึกในสนามรบได้เปรียบอย่างที่สุดหากเขาเนี่ยฝืนบุกเข้าไปบางทีอาจมีอันตรายได้ เพราะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่การโจมตีกระทันหันอีกฝ่ายเตรียมการล่วงหน้าแล้วเป็นแน่พลังนี้ซื้อหาวตะลึงงานจิตใจที่สัมผัสได้ในตอนนี้แข็งแกร่งมากมีกลิ่นอายเทพเจ้าเป็นเสสายส่องแสงแวววับยิบยับ เขาเนี่ยสังหรณ์ใจว่านางฟ้าเย่ฉานเป็นท่านหญิง เลิศล้ำเนี่ยบนสวรรค์ ศักดิ์สูงอย่างน่าตกใจอาจมีคนคุ้มครองจิตใจของนางทิ้งพลังไว้ในข่วงความคิดของนาง ไม่สิแต่ก็เหมือนพลังที่เกิดขึ้นจากตัวนางเองได้เนี่ยโชคอะไรมากันแน่ยายจึงมีกลิ่นอายของเทพเจ้าไม่นานซือหาวก็หน้าเปลี่ยนสีครั้งเขาเนี่ยผลักประตูสีทองคาทำให้รอยแยกใหญ่ ขึ้นเล็กน้อยเมื่อมองเข้าไปข้างในจุดลึกของความทรงจำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทะเลสีทองไกลสุดลูกหูลูกตามีวังสวรรค์ลอยร่องอยู่มีหญิงสาวนั่งอยู่ภายในวันหนึ่งกำลังหลับไหลร่างกายส่องแสงสีทองบริสุทธิ์ผุดผ่องประดุจเทพเจ้า แม้นางจะเรือนรางมากแต่ดูแล้วเนี่ยผุดผ่องอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ร่างกายสูงระหงสมบูรณ์แบบจนต้องอุทานไม่ชอบมาพากลซื่อหาวเนี่ยสะดุ้งโหยงถอยหลังออกมาปล่อยให้ประตูเนี่ยปิดลงไม่ฝืนบุกเข้าไปอีกแสงสว่างซื่อหาวเนี่ยถอยกลับสู่ร่างกายแย่ฉานเมื่อรอยชั่วขณะและได้สติกรีดร้องอย่างทนไม่ไหวเพราะเนี่ยมือนะบนบั้นท้ายยังอยู่ ซื่อหาวเนี่ย ว่าลงไปอีกคนนะแล้วถอยหลังจ้องนางเนี่ยไม่วางตาไม่ธรรมดาตามที่คิด หากเนี่ยไม่สำรวจให้ถี่ถ้วนอาจจะมองข้ามอะไรบางอย่างไป แต่เขาก็ไม่เกรงกลัวถึงอย่างไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรหญิงสาวงามแห่งยุค นะครับจำเริญเนี่ยเขาเรียกจำเริญหูจำเริญตาและมากเนี่ยจริยธรรมอยู่ข้างกายไม่ถือเป็นเรื่องร้ายแรงอะไร นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยถอยออกไปอย่างเงียบงันใบหน้าขาวกระจ่างใสมีหลากหลายอารมณ์อยากกระทืบซือหาวให้จมดิน แต่ตอนนี้นางทำไม่ได้ เย่ฉานเวลาของเรากระชั้นชิดจะเข้าเรือนหอเมื่อใดเราซือหาวถามอย่างเอื่อยเฉยเขาคิดว่าต่อให้อีกฝ่ายเนี่ยมีความลับอะไรก็สามารถรับมือได้สบายหากไม่ระวังทำเรื่องเท็จให้เป็นเรื่องจริงได้นางฟ้าเป็นภรรยาและแบกกับหมู่บ้านจะต้องตะลึงครึงเพลิดเป็นแน่แท้ในความคิดมีเทพธิดาองค์หนึ่งพี่รึกนักเจ้าบ่นอะไรเย่ฉานถามไม่มีอะไร ขอนางฟ้าเนี่ยมาเป็นภรรยาปล่อยให้เทพธิดาร่ำให้มาเนี่ยนางฟ้าขอข้ากอดหน่อยซื้อหาวยิ้มอ้าแขนออกไปแล้วเนี่ยก้าวไปข้างหน้าข้าจะไปชงชา ครั้งนี้นางฟ้าเย่ฉานเนี่ยคล่องแคล่วยิ่งนักเบี่ยงตัวหลบไปเนี่ยจากนั้นก็ก้าวขาเรียวยาวสาวเท้าไปในตำหนักอย่างรวดเร็วฮ่าฮ่าซื้อหาวเนี่ยหัวเราะอย่างสบายใจไม่คิดว่าการหยอกเย้านางฟ้าหนึ่งสำนักจะสนุกเพียงนี้โคมจู่ๆเนี่ยก็มีเสียงระเบิดแววมาจากฟ้าฟ้าสายฟ้าเส้นใหญ่ลอยพาดเนี่ยผ่านนภาทะลุทะลวงท้องฟ้า สายฟ้าใบไม้ผีกมาแล้วหรือควรไปฝึกวิชาหยวนเหนียวแล้วให้บรรลุขั้นเนี่ยสมบูรณ์แบบแต่มันจะนะจะเขาเรียกว่าจะยืดคำยืดเนี่ยข้ามคืนเข้าหอของข้าออกไปไม่ใช่หรือซื้อหาวถอนหายใจทว่าเขาก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลทันใดสายฟ้าเส้นนั้นกว้างใหญ่เนี่ยเหลือเกินยังคงยืดยาวเนี่ย ขดเบี้ยวนะครับนะเต็มท้องฟ้านักพจน์สามสำนักรุกรานอีกแล้วหรือเขารออยู่หลายวันไม่เห็นอีกฝ่ายเนี่ยเคลื่อนไหวแต่มันก็ไม่คล้ายเนี่ย มากนักในตอนนี้เองเจดีน้อยที่ออกสำรวจเนี่ยดินแดนรกร้างหลายวันหวนกลับรอยออกมาเนี่ยจากเส้นทางที่มีพลังหยินหยางไหลเวียนตกลงสู่ตำหนักกลางผู้ยิ่งใหญ่ลงมาแล้วเจดีน้อยกล่าวบุคคลเบื้องบนเนี่ยลงมาแล้วหรือซื้อหาตกตะลึงใช่แล้วข้าสัมผัสได้ถึงไม่ถึงเนี่ยภัยอันตรายมีคู่ดำรงอยู่ต้องห้ามที่สะเทือนบรรพการจะตกลงมาแล้ว เจดีน้อยเนี่ยพูดอย่างจริงจังมันเป็นสายฟ้าเก้าสีกลิ่นอายน่ากลัวมาพร้อมกับหมอกเรือนรางบดบังสายฟ้าปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่สะเทือนขวัญประหนึ่งพื้นฟ้าเนี่ยแหลกสลายแล้วสายฟ้ามาไวและไปไวแต่แรงกดดันแบบนั้นหาได้จางหาย เห็นได้ชัดว่ามีคนทะลวงกำแพงดินแดนกำลังลงมาจากดินแดนเนี่ย นะครับอย่างกำลังลงมาจากดินแดนอย่างยากลำบากเพื่อปรากฏตัวในดินแดนรกร้างเราควรทำอย่างไรไปเชิญเทพหลิวหรือลงมือพร้อมกันในช่วงเวลาคับขันซื้อหาวถามเราจะคอยชมเท่านั้นเจดีน้อยเนี่ย ร้องนะครับพูดได้เสียงหนักแน่นมันรู้ว่าเรื่องราวหนักหนาสาหัสปานใดหากไปชิงพลัง แย่งโชคตอนนี้อาจทำให้ตนเองพลอยโดนรุ่หลงไปด้วย มันส่องแสงแต่กลับตัดขาดในกับโลกภายนอกไม่ปล่อยให้ร่องรอยของตนรั่วไหลจากนั้นก็เปิดแท่นบูชาบรรพกาลเนี่ยบรรพบุรุษในวังใช้มันสอดส่องโลกร่าสามารถมองเห็นเนี่ยภาพเหนือธรรมชาติของเจดีย์น้อยจากจุดนี้ได้เพียงจัดการบางอย่างกับแท่นบูชาก็สามารถสำรวจทั่วดินแดนโลกร้างค้นหาบุคคลที่มาจากเบื้องบนอันดับแรกมันอาศัยเนี่ยแท่นบูชาตรวจสอบดินแดนจักรพรรดิประเทศเพลิงบัดนี้ที่นั่นกลายเป็นซากปรักหักพัง ที่นี่เนี่ยมีสายฟ้าเก้าสีซัดสาดแผ่นฟ้าแหลกละเอียดฝ่าเท้ามหึมายื่นลงมาซื้อหาตกใจอย่างยิ่งฝ่าเท้านั้นมโหฬารเหลือเกินกว้างใหญ่ยิ่งกว่าชั้นเมฆบดบังเนี่ยนภาย่ำอยู่บนสายฟ้าเก้าสีมาพร้อมกับหมอกควันเรือรางพานุภาพเย้ยโรกา มาเพื่อขุมทรัพย์สูงส่งเจดีน้อยกล่าวเคร่งขรึมเนี่ยอย่างยิ่งต่อมาภาพก็แปรเปลี่ยนมันเริ่มสำรวจเนี่ยอีกสถานที่มันคือนครยานั่นเองบนหุบเขาที่อยู่ไกลนครยาหลายร้อยนี้เสียงธรรมดังสนั่นฟ้าดินดังคืมเคงหมอกขมุกขมวยไหลรัง รากวิเศษต้นหนึ่งกำลังส่องแสง เขาด้วยเนี่ยเสียงสวดมนต์เจ้าตนนี้กำเนิดแล้วไม่รู้ว่าจะทำให้ผู้ดำรงอยู่ต้องห้ามคันใดลงมานี่เป็นรากวิเศษที่หนึ่งเนี่ยของสวรรค์เบื้องบนเจดีน้อยเนี่ยจริงจังยิ่งกว่าเดิม เพิ่งคู่จบฟ้าก็แตกละเอียด เหมือนเนี่ยแก้วมือใหญ่สีม่วงยื่นออกมาบดบังฟ้าดินปกคลุมเนี่ยด้วยหมอกควันเรืองรางขมุกขมวย โอเคเจอกันนะคลิปหน้าครับ